พรานล่าผีภาคที่3ตอน จอมราชันแห่งมนตรา โดยร้อยหนาม บทที่1หมู่บ้านท้ายทุ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่มีผู้คนอาศัยอยู่ประมาณ50กว่าหลังคาเรือน เป็นหมู่บ้านที่อยู่ทางปลายแม่น้ำชายดงหากเริ่มตั้งต้นเดินจากหมู่บ้านชายดงเช้าตรู่กว่าจะถึงหมู่บ้านท้ายทุ่งก็เป็นเวลาบ่ายคล้อย ความจริงแล้วหมู่บ้านท้ายทุ่งกับหมู่บ้านชายดงนับได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่ใกล้ชิดเกื้อกูลกันมาเนิ่นนาน แรกเริ่มเดิมทีผู้ริเริ่มก่อร่างสร้างฐานหมู่บ้านท้ายทุ่งก็เป็นคนที่ย้ายถิ่นฐานมาจากหมู่บ้านชายดงที่พากันมาจับจองแนวป่าชายดงถากถางเป็นไร่นา แรกๆก็มีอยู่เพียงไม่กี่ครอบครัวแต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานจึงมีผู้คนอพยพมาสมทบมากขึ้นกลายเป็นหมู่บ้านท้ายทุ่งในปัจจุบัน หมู่บ้านท้ายทุ่งก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งซึ่งคงความสงบสันติตามแบบวิถีแห่งชนบทมาเนิ่นนาน ผู้คนทำไร่ไถนาชายหนุ่มเข้าป่าล่าสัตว์หาของป่าตามคันลอง จนกระทั่ง ในคืนนี้ จันทร์เสี้ยวลอยอยู่เหนือยอดไม้ใหญ่กำลังถูกเมฆดำก้อนใหญ่ปกคลุมสอกเขาว่าอีกไม่ช้าไม่นานพระพิรุณจะพรั่งพรมลงสู่พื้นพระสุธา เหล่าเดือนดาราก็ถูกกลุ่มเมฆดำแผ่คลี่คลุมจนอับสิ้นแสงแต่บรรยากาศกลับร้อนอบอ้าวจนน่าอึดอัด สายลมไม่มีกระดิกพัดพาให้ใบไม้สั่นไหวกระไอร้อนหอบพัดพาความร้อนอบอ้าววูบมากระทบร่างแม้เป็นเวลายามค่ำคืน ชายหนุ่มฉกรรจ์สะพายปืนลูกซองเดินมาตามแนวป่าต้องยกมือปาดหยาดเหงื่อบนใบหน้าพลางผ่อนฝีเท้าให้ช้าลง คืนนี้ทำไมอากาศมันอบอ้าวขนาดนี้ผิดวิสัยนัก หรือว่าจะเกิดอาเพศเหตุร้ายอะไรอีกชายหนุ่มบ่นพึมพำออกมา หนุ่มร่างสูงแกร่ง ผิวคล้ำเกรียมแดดใบหน้าคมสันคิ้วหนาดุดันทำให้มองดูเขาหน้าเกรงขาม แต่เมื่อเวลายิ้มแย้มกลับมองดูคล้ายหน้าสนิทสนม ชายหนุ่มเดินลัดเลาะมาตามแนวป่าชายดงที่อยู่ทางท้ายหมู่บ้านท้ายทุ่งด้วยอากาศที่ร้อนอบอ้าวผิดวิสัยแม้จะเป็นเวลายามค่ำคืนทำให้เขาต้องผ่อนฝีเท้าให้เชื่องช้าลงเพื่อคลายความเมื่อยล้า ต้นไม้ใหญ่บริเวณแนวป่ายืนต้นตระหง่านเรียงรายสลับกันไปหลากหลายพัน แม้จะเป็นชายป่าแต่ต้นไม้ใหญ่หาได้เกิดขึ้นน้อยแต่อย่างใดกลับเบียดเสียดหนาแน่นทำให้บรรยากาศดูรกครึ้มทะมึนจนน่าหวาดหวั่น แม้ท่าทางการเดินของชายหนุ่มจะดูเชื่องช้าเฉื่อยชาแต่ทว่าสายตากลับคมวาวไร้แววหมองหม่น แม้จะเป็นยามรัตติกาล การเดินเท้าที่ดูเหมือนเฉื่อยชาแต่แท้จริงกลับแน่วนิ่งมั่นคงคล้ายความมืดหาได้เป็นอุปสรรคแต่อย่างใด คืนนี้อากาศร้อนจนผิดปกติจริงๆแม้กระทั่งสัตว์ป่าที่ออกหากินยามค่ำคืนหรือแม้กระทั่งแมลงราตรีก็ไม่เปล่งเสียงกรีดปีกร่ำร้องขับขาน สรรพสำเนียงในราวไพรสงัดเงียบจนผิดวิสัย ในคืนมืดมิดและเงียบงันแห่งรัตติกาลไม่นานนักเขาก็จะเดินทางทะลุออกจากป่าชายดงออกทางท้ายหมู่บ้านชายทุ่งซึ่งอยู่ติดกับแม่น้ำชายดงและเมื่อเดินทางเลาะริมแม่น้ำไปอีกไม่นานก็จะถึงหมู่บ้านชายดงซึ่งเป็นหมู่บ้านที่พักอาศัย และในความเงียบงันพลันนั้นชายหนุ่มก็ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนแว่วผ่านมาเสียงนั้นไม่ได้ดังอยู่ห่างไกลเกินไปนักเขากระชับปืนในมือแน่นพร้อมกับวิ่งตะลุยไปตามทิศทางที่ได้ยินเสียงกรีดร้องเมื่อครู่ทันควัน อากับกิริยาที่เฉื่อยชาเชื่องช้าเมื่อครู่พลันแปรเปลี่ยนเป็นคล่องแคล่วปราดเปรียวไม่ต่างไปจากสัตว์ร้ายที่หากินในไพรพง เขาวิ่งลัดเลาะทุ่งโหนทะยานผ่านพงหญ้าและต้นไม้ใหญ่มาเพียงครู่เดียวร่างที่คล่องแคล่วแข็งแกร่งก็โผล่พรวดมาถึงสถานที่ที่ได้ยินเสียงกรีดร้องเมื่อครู่ และเมื่อเขามองเห็นภาพเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาสิ่งที่ชายหนุ่มเห็นทำให้เขาถึงกับตัวชาแข็งค้างร่างกายคล้ายจะถูกตอกตรึงอยู่กับที่ดุจหุ่นที่สลักจากหิน สายตาที่คุ้นเคยกับความมืดมาเนิ่นนานจนชาชินทำให้มองเห็นว่าทางเบื้องหน้าห่างไปเกือบ10 เมตรปรากฏกลุ่มคนประมาณ 6-7 คนกำลังรุมถึงร่างของหญิงนางหนึ่งซึ่งกำลังดิ้นรนเอาตัวรอดอย่างสุดฤทธิ์ สภาพกลุ่มคน 6-7 คนที่ชายหนุ่มเห็นนั้นในความมืดยังพอจำแนกได้ว่าเป็นชาย5 คนและเป็นหญิงอีก2 คน แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจยิ่งไปกว่าการกระทำของพวกมันก็คือสภาพร่างกายของพวกมันเพราะร่างของแต่ละคนที่เขาเห็นนั้นนับได้ว่ามีสภาพที่แทบจะไม่แตกต่างไปจากซากศพที่ตายแล้วหลายวัน บางคนเนื้อหนังเน่าเฟะบางแห่งยังหลุดออกมาเป็นชิ้นห้อยร่องแร่งบางคนเนื้อบนใบหน้าหลุดออกมาเป็นแถบบ้างก็ในตาถลนทะลักออกมาห้อยแกว่งไกวไปมาหน้าสะอิดสะเอียนผมเผ้าหลุดร่วงออกมาเป็นกระจกน้ำเหลืองน้ำหนองรวมทั้งเลือดสีดำคล้ำไหลทะลักออกมาตามรอยปริแตกหลุดร่วงเป็นทางสภาพบางคนที่ดูดีที่สุดอย่างน้อยร่างกายก็เขียวคล้ำเริ่มจะอืดบวมพวกมันทุกคนต่างช่วยกันรุมทึ่งไปที่ร่างของหญิงเคราะห์ร้ายแย่งกันฉุดแขนกระชากขาหวังกระชากดึงให้หลุดออกมาจากร่างคล้ายโกรธแค้นหญิงเคราะห์ร้ายหรือมองอีกคราวคล้ายพวกมันกำลังแย่งอาหารกันอย่างเอาเป็นเอาตายเหมือนฝูงเป็ดฝูงไก่กลุ่มรุมจิกกินอาหาร ช่วยด้วยเสียงกรีดร้องยังดังเล็ดลอดออกมาจากปากของเหยื่อเคราะห์ร้ายพร้อมอาการดิ้นรนเพื่อต่อสู้กับพวกมันเพื่อหวังจะเอาชีวิตรอดแต่เสียงร่ำร้องจากปากของเธอหาได้ทำให้อากับกิริยาอาการของกลุ่มคนประหลาดเหล่านั้นชะงักงันแต่อย่างใดกลับเหมือนเร่งเร้าการกระทำของพวกมันยิ่งขึ้นหยุด ชายหนุ่มกูกระชากเสียงร้องก้องพร้อมปืนในมือที่ยกขึ้นประทับเล็งไปยังกลุ่มของคนประหลาด แม้จะแตกตื่นตะลึงต่อเหตุการณ์เบื้องหน้าแต่สัญชาตญาณของนักสู้ก็ไม่อาจจะทนนิ่งเฉยเห็นการตายที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อหน้าโดยไม่ช่วยเหลือได้ปืนที่กระชับแน่นอยู่ในมือปลายปากกระบอกปืนส่ายไปมาช้าๆโดยไม่เจาะจงเป้าหมายแต่คาดการว่าหากพวกมันคนใดที่มีกิริยาส่องเขาอันตรายก็จะระเบิดกระสุนใส่ทันที แต่ทว่าเสียงกูร้องก้องตะโกนสนั่นไพรของเขากลับไม่ได้ทำให้พวกมันหยุดยั้งลงกลับยิ่งเร่งมือจัดการกับเหยื่อต่อไป แต่ก็มีพวกมันสามคนที่หันมามองร่างของเขาพร้อมกับก้าวเท้าเดินเข้ามาอย่างไม่เกรงกลัวปืนที่อยู่ในมือของเขา ท่าทางการเดินของพวกมันก็ขัดตาผิดวิสัยมนุษย์ปกติการก้าวเท้าของพวกมันเข่าไม่งอเหมือนคนทั่วไปแต่เหยียดตรงคล้ายกับท่อนไม้จึงทำให้การเดินของพวกมันเชื่องช้ากระย่องกระแย่งจนน่าหัวเราะแต่ถ้าหากใครต้องมาตกอยู่ในเหตุการณ์เช่นชายหนุ่มรับรองว่าแม้กระทั่งเปลือกตายังไม่กล้ากระพริบ แต่ชายหนุ่มกลับเหยียดยิ้มที่มุมปากเมื่อตั้งสติได้แม้จะรู้แล้วว่าพวกมันไม่ใช่มนุษย์แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เขาหวาดกลัวแต่ประการใดสายตาคมกล้าแวววาวจับจ้องไปที่พวกมันทั้งสามคนที่กำลังเดินโยกเยกร่างเข้ามาอย่างเชื่องช้าและมองมาที่ร่างของเขาคล้ายมองเห็นอาหารชิ้นใหญ่ เปรี้ยง กระสุนนัดแรกที่ยิงออกไปจากปืนในมือของชายหนุ่มนั้นไม่ได้ยิงใส่ร่างของพวกมันทั้งสามคนที่เดินทื่อเข้ามาหาแต่เจาะจงยิงไปที่ร่างของพวกมันตนหนึ่งที่กำลังจะกระชากผมของหญิงสาวเคราะห์ร้าย กระสุนนัดนั้นพุ่งตรงเข้าเจาะขมับของมันอย่างแม่นยำร่างของมันเซถลาผงาไปตามแรงกระแทกของกระสุนปืนอันทรงอานุภาพ แต่ร่างที่ล้มคว่ำลงไปด้วยอำนาจจากกระสุนปืนหาได้สิ้นฤทธิ์ไปตามคาดมันแน่นิ่งไปชั่วครู่แต่เพียงชั่วพริบตามันก็ยันกายลุกขึ้นยืนเดินตัวแข็งทื่อตรงเข้ามาหาเหยื่อเคราะห์ร้ายอีกครา ร้ายกาจกระสุนปืนธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้ชักน่าสนุกซะแล้วเขาพึมพำอยู่คนเดียวแม้จะตื่นเต้นระคนแปลกใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่นั่นไม่ได้ทำให้เขาหวาดหวั่นขวัญสถานแต่อย่างใด เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง ปืนในมือแผดเสียงกึกก้องกัมปนาทอีกคราวในคราวนี้เขายิงออกไปถึง3นัดแต่ละนัดพวกมันสามตนที่กำลังเดินทื่อเข้ามาที่เขาอย่างประสงค์ร้ายผงะถอยหลังล้มหงายคล้ายถูกผลักอย่างแรง ชายหนุ่มก้าวถอยหลังมา 2-3 ก้าวพลางล้วงมือลงไปในถุงย่ามที่สะพายไหล่คว้ากระสุนออกมา 5-6 นัดจากนั้นยกมือขึ้นพนมเหนือศีรษะพร้อมหลับตากล่าวบริกรรมคาถาอยู่ครู่หนึ่งเมื่อเสร็จสิ้นจึงเสยยิ้มออกมาพลางกล่าวออกมาอย่างมั่นใจในตาฉายประกายเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง มาลองดูว่าคราวนี้ใครจะแน่กว่ากัน เขาคำรามออกมาพลางประทับปืนเล็งไปที่ร่างของพวกมันทั้งสามที่กำลังค่อยๆพยุงร่างลุกขึ้นมาอีกครั้งหลังจากที่ถูกยิงล้มกลิ้งไปเมื่อครู่ อานุภาพของกระสุนปืนธรรมดาไม่สามารถสยบพวกมันได้ถ้าเช่นนั้นชายหนุ่มจะใช้สิ่งใดกำราบพวกมัน ร่างที่คล้ายซากศพของพวกมันค่อยๆขยับร่างเดินตรงทื่อเข้ามาหาชายหนุ่มอีกครั้ง คราวนี้ชายหนุ่มเริ่มตั้งจิตสำรวมก่อเกิดสมาธิแน่วนิ่งรำลึกถึงครูบาอาจารย์จากนั้นค่อยๆบรรจงปลดปล่อยกระสุนออกไปทีละนัดช้าๆอย่างใจเย็นเปรี้ยง เปรี้ยง เปรี้ยง หนึ่งนัดต่อหนึ่งร่างร่างของอมนุษย์ที่เดินตรงทื่อเข้ามาหาชายหนุ่มอย่างประสงค์ร้ายคล้ายมองเห็นชายหนุ่มเป็นอาหารอันโอชะเลิศรสมีอันต้องกระเด็นปลิวลิ่วไปตามแรงกระแทกของกระสุนปืน ในคราวนี้ร่างของพวกมันที่ล้มคว่ำลงไปนั้นนอนแน่นิ่งไม่มีทีท่าว่าจะลุกขึ้นมาได้อีกตลอดกาล กระสุนปืนที่พุ่งออกมาจากปืนกระบอกเดียวกันที่ยิงออกไปเมื่อครู่กลับทรงฤทธานุภาพเกินพอที่จะสยบเหล่าอมนุษย์พวกนี้ลงได้อย่างง่ายดาย ชายหนุ่มกราดกระบอกปืนเล็งตรงไปยังกลุ่มของอมนุษย์ที่กำลังรุมหมายกระชากฉีกร่างของเหยื่อเคราะห์ร้ายซึ่งในเวลานี้สถานการณ์ของหญิงเคราะห์ร้ายกำลังสาหัสเพราะพวกมันสองตนกำลังช่วยกันกระชากแขนทั้งสองข้างของเหยื่อและอีกตนกำลังจับที่ศีรษะหมายจะกระชากดึงร่างให้ขาดออกเป็น 4-5 ท่อน เมื่อชายหนุ่มเห็นเช่นนั้นจึงปลดปล่อยกระสุนออกไปอย่างรวดเร็วแม้จะเป็นการยิงที่รวดเร็วชนิดนัดต่อนัดแต่ทุกนัดก็แม่นยำไม่ผิดพลาดเป้าหมายร่างของพวกมันทุกตนกระเด็นกระดอนล้มคว่ำลงไปท่ามกลางเสียงกรีดร้องอย่างแตกตื่นขวัญเสียของหญิงเคราะห์ร้ายแต่ก็นับว่าเธอผ่านพ้นวิกฤตร้ายแรงไปได้อย่างเฉียดฉิว กระบอกปืนที่ผ่านการยิงอย่างต่อเนื่องหลายนัดร้อนชาชายหนุ่มถือปืนเดินตรงเข้าหาหญิงเคราะห์ร้าย ที่เมื่อครู่เกือบจะกลายเป็นเหยื่อของเหล่าอมนุษย์เมื่อเข้าไปใกล้จนมองเห็นได้ชัดจึงรู้ได้ว่าเธอยังเป็นหญิงสาวเยาว์วัยคาดคะเนโดยสายตาอายุคงเพียงแค่20ต้นๆแม้จะเป็นยามรัตติกาลแต่สายตาที่คุ้นเคยกับความมืดสามารถจำแนกได้อย่างชัดเจนถึงรูปพรรณของหญิงสาวผิวพรรณแม้จะไม่ขาวนวลแต่ก็เป็นสีเหลืองน้ำผึ้งใบหน้าเรียวรีในตาคมกระจ่างเป็นประกาย ซึ่งในเวลานี้กำลังทอประกายแตกตื่นตระหนกแต่ก็เป็นท่าทีที่ชายหนุ่มเห็นแล้วกลับมีความรู้สึกต้องการที่จะปกป้องคุ้มครอง เส้นผมดำขลับยาวสยายแต่ในเวลานี้กลับกระเซิงจากการดิ้นรนเมื่อครู่ร่างของเธอสั่นสะท้านคล้ายลูกนกที่เหน็บหนาวจากละอองฝน ชายหนุ่มหยุดพิจารณาอยู่ชั่วครู่ จึงกล่าวออกมาอย่างแผ่วเบาแต่น้ำเสียงคล้ายมีพลังกังวานทรงอำนาจ เมื่อกระทบโสตของหญิงสาวกลับรู้สึกอบอุ่นปลอดภัย ไม่ต้องกลัวหรอกเธอปลอดภัยแล้ว แม้ร่างของเธอยังสั่นสะท้านแต่ก็เริ่มเรียกสติกลับคืนมาได้บ้างหญิงสาวค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองบุรุษที่ช่วยชีวิตช่วยกระชากเธอออกมาจากขุมนรกเมื่อครู่อย่างตื้นตัน ในตาทอประกายสั่นระริกด้วยหยาดน้ำตาที่เอ่อคลอเมื่อประสานสายตาที่คล้ายดุดันของชายหนุ่มกลับมีความรู้สึกแปลกประหลาดคล้ายแววตาของชายหนุ่มในความดุดันกลับมีประกายอบอุ่นซ่อนเร้นบังเกิดความรู้สึกปลอดภัยคล้ายมีที่พึ่งพิง เธอเป็นใคร ชายหนุ่มกล่าวถามน้ำเสียงแผ่วเบาเช่นเดิมหญิงสาวอึกอักเล็กน้อยแล้วก็ตอบว่า ฉันชื่อเครือเป็นน้องสาวของผู้ใหญ่ลอยหมู่บ้านชายทุ่ง ชายหนุ่มพยักหน้ารับแต่ในใจกลับเกิดปมแห่งปัญหาขึ้นหลายประการแต่ก็ล่วงรู้ดีว่าในเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่จะซักไซ้ไล่เลียงคาดคั้นความใดจึงกล่าวออกมาว่า ไปฉันจะไปส่งเธอที่หมู่บ้านท้ายทุ่ง หญิงสาวขยับลุกตามอย่างว่าง่ายพลางสาวเท้าก้าวตามชายหนุ่มที่หันหลังออกเดินไปอย่างทรนง ฉันยังไม่รู้จักนายฉันขอบคุณที่นายช่วยชีวิตแม้ฉันจะไม่สามารถตอบแทนสิ่งใดได้แต่อย่างน้อยขอให้ฉันได้รู้แม้กระทั่งชื่อของนายที่มีบุญคุณช่วยชีวิตฉัน หญิงสาวเร่งฝีเท้าก้าวตามพร้อมกับกล่าวออกมาอย่างร้อนรน ชายหนุ่มกล่าวตอบเสียงเข้มโดยที่ไม่ได้หยุดผ่อนฝีเท้า ฉัน พลานแกล่ง แห่งหมู่บ้านชายดง ดวงจันทร์เสี้ยวคล้อยลงต่ำลาลับยอดไม้ใหญ่พรานแกล่งเดินนำหน้าพระเครือหญิงสาวแห่งหมู่บ้านท้ายทุ่งเดินทางบุกป่าฝ่าดงเพื่อย้อนกลับนำเธอไปส่งยังถิ่นฐานที่เธอถูกเหล่าอมนุษย์พรากจากมา ดึกมากแล้วเวลาล่วงเลยครึ่งคืนไปนานโข ขณะนี้ทั้งคู่ยังวนเวียนอยู่ในป่าแม้จะไม่ใช่ป่าลึกแต่การเดินย้อนกลับไปยังหมู่บ้านท้ายทุ่งก็ต้องใช้เวลาเนิ่นนานหากต้องเดินทางโดยไม่หยุดพักค่อนรุ่งคงจะถึงชายป่าเขตแนวหมู่บ้านท้ายทุ่ง พรานแกร่งหยุดยั้งฝีเท้าลงอย่างกระทันหันที่ใต้ต้นไม้ใหญ่จากนั้นก็หันมากล่าวกับหญิงสาวว่าเพื่อความปลอดภัยเราสองคนคงต้องนอนค้างในป่ารุ่งเช้าค่อยออกเดินทางอีกที ทำไมต้องนอนค้างที่นี่เราเดินทางกันรวดเดียวจนถึงหมู่บ้านแล้วค่อยพักก็ได้หญิงสาวขมวดคิ้วถามอย่างแปลกใจอย่างน้อยการค้างอ้างแรมกับชาย2 ต่อ 2จะอย่างไรก็ไม่สมควรแม้เขาจะช่วยชีวิตเธอมาเมื่อครู่ก็ตาม นอนในป่าเวลานี้ปลอดภัยกว่าต้องเสี่ยงเดินสุ่มไปในเวลากลางคืนซึ่งเราไม่รู้ว่าอันตรายจะเกิดขึ้นตอนไหน พรานแกร่งกล่าวออกมาเสียงราบเรียบแต่หญิงสาวก็ยังย้อนกลับมาทันควัน ฉันไม่เห็นว่ามันจะมีอันตรายตรงไหนนอกจากมองไม่ค่อยจะเห็นทางอาจจะเดินสะดุดขอนไม้เท่านั้น เธอย้อนกลับมาอย่างดื้อดึงคาดว่าปกตินิสัยของเธอคงจะไม่ค่อยยินยอมอ่อนข้อให้ใครสักเท่าไหร่ การเดินป่าในเวลากลางคืนเป็นข้อห้ามของพรานป่าเพราะอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นมันมีอยู่รอบตัวทั้งจากสัตว์ป่าที่ออกหากินกลางคืนเส้นทางที่เราไม่คุ้นเคยก็อาจจะทำให้พลาดพลั้งอีกอย่างหนึ่งฉันคาดว่าเธอคงไม่อยากเจอกับพวกศพเดินได้เหมือนเมื่อครู่อีก หญิงสาวห่อไหล่สูดลมหายใจอย่างหนาวเหน็บเหลียวซ้ายมองขวาอย่างหวาดระแวงแล้วก็เงียบเสียงลงทันที พรานแกร่งรอบยิ้มที่มุมปากนึกขบขันต่อท่าทีของหญิงสาวที่ดื้อรั้นพยศราวกับหมาป่าแต่เมื่อถึงคราคับขันก็นิ่งอึ้งเงียบงันราวไก่ซึมเศร้าป่วยเป็นโรค แล้วเราจะนอนกันยังไง เธอกล่าวออกมารู้สึกตะขิดตะขวงใจอยู่ไม่น้อยพรานแกร่งลอบยิ้มที่มุมปากอีกคราก่อนที่จะแซงมองไปรอบบริเวณเพื่อกลบเกลื่อนกิริยาจากนั้นก็กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่เคร่งเครียดดุจเดิมเราต้องนอนบนต้นไม้ เมื่อพรานแกร่งกล่าวจบหญิงสาวมองหน้าพรานหนุ่มด้วยแววตาชงนแบบไม่เข้าใจแปลกใจอยู่บ้างด้วยที่ว่าเธอเป็นผู้หญิงไม่เคยจากบ้านไปนอนค้างอ้างแรมต่างที่อยู่ดีๆจะให้มานอนบนต้นไม้สภาพเยี่ยงนั้นแค่คิดก็ยากจะบรรยายแต่ยังดีที่ประโยคที่พรานแกร่งกล่าวต่อไปนั้นทำให้เธอใจชื้นขึ้นมาบ้าง ฉันมีเปลผ้าอยู่ผืนหนึ่งเดี๋ยวจะขึ้นไปผูกให้บนกิ่งไม้โน่นเชื่อว่าถ้าเธอไม่ใช่คนนอนดิ้นขนาดหนักคงไม่พลัดตกลงมาเป็นเหยื่อของสัตว์ร้ายหรอกหญิงสาวจำเป็นต้องยอมรับสภาพในเวลานี้เธอจะพูดอะไรได้นอกจากอดทนแต่ความเป็นจริงแล้วเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากหากจะเปรียบเทียบกับการผ่านความเป็นความตายมาเมื่อครู่ พรานแกร่งเลือกต้นไม้ใหญ่อยู่ชั่วครู่จากนั้นจึงปีนป่ายขึ้นไปอย่างคล่องแคล่วใช้เวลาเพียงเล็กน้อยก็ผูกเปลผ้าเสร็จสรรพแล้วจึงส่งเสียงร้องเรียกหญิงสาว